อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน
หม้อมาอุ่นน้ำ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นมื้อที่สองเฮาแล้วนะคะเฮาก็อาบน้ำเฮาก็แล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ก็จะไปไหนไม่รู้ว่าไกด์จะพาไปไหนแล้วก็ วันนั้นเมื่อวานนี้เรานอนข้างบนตรงนั้น แล้วเมื่อเช้าเราก็ย้ายเต็นท์ลงมาตรงนี้นะคะ นี่ อันนี้เต็นท์ของหนูสำหรับนอนคนเดียว แต่ตอนนี้เราจะเดินขึ้นไปตรงนู้นก่อน ข้างล่างก็สิเป็นหมอกนะคะ ไป ตอนนี้จะเดินไป ดูหมอกก่อนค่ะ
เขาเห็นว่าในกด
ย่างสมีกับเมียเหรอ
นี่ เจ๊วะ
เมื่อยเหรอ
ยิงยางกับยางอีหยางของยิงยาง
เป็น ปานนั้นเป็นก้าวสิไปย่างกัน3 โล 4 โลย่างสำนีกับเมียเหรอ
เปลี่ยนใจกันทันนะเธอ
มันไปย่างเรารอบนึง
ไม่ไปได้ไหม
ไม่ได้
เธอเดินนี่ก็เหนื่อยแล้วเนี่ย
ไม่ได้
ไม่อยากไปแล้ว เราอยู่รถได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
มาสูนเนี่ยนะ
เขียบจะไปแล้วเขียบจะไปรออยู่รถไม่ได้ ทุกคนคะตอนนี้เขากลับมา สวัสดีนะคะ ภูหินล่องกล้า บ้านกาแฟ
หญิงแล้วถามตรงป้ายลานหินนั่นนี่ ขอบคุณค่ะ
มีร้านกาแฟน่ารักมากเลย
อันนี้ร้านกาแฟที่เห็นแล้วถามแล้วตรงป้ายนั้นจริงๆ
ไป สรุปว่ายังไม่ถึงค่ะพี่หญิงจุกตา ไป
แม่หิวข้าว
ไปค่ะตอนนี้แม่แต้ว
เจ้าไม่ไหวแล้ว
ดูหน้าแม่สิ
เอาเราคือบ่อนซื้อขนมไงแม่
แม่หิวข้าว
ไม่ต้องการกินขนม
แม่ต้องการกินข้าวไปค่ะเดินทาง go go
โก้โก้
go yo yo ก็ตอนนี้ก็มาถึงจุดจอดรถของภูหินร่องกล้าแล้วนะคะ เฮากะสิ ย่างเข้าไปในอุทยาน แม่ยังไม่ส่วงค่ะเพราะว่าแม่หิว
แม่หิวข้าว เรากินข้าวกัน
เราต้องหาอะไรรองท้องไหม แต่โอ้โหแม่เรากินตั้งแต่ตื่นจนอันนี้เราก็ยัง
กินแค่มาม่าไงนิดเดียวเอง
แต่เราก็กินขนมกินเฟรนช์ฟรายกินอะไรไปแล้วนะ
สวยมากเลยเจ้า
ตอนนี้แม่ก็เจอร้านส้มตำนะคะ <laughs> ส้มตำหมูย่างนะคะทุกคน คือดี พี่เกียวคือร้านส้มตำอ่ะคือดีมากเลยข้างหลังอ่ะร้านส้มอุ้ยบังร้านส้มตำหมดเลยอ่ะ
อันนี้ลาบหมูใช่ไหม เรานะ
ร้านค้าข้างหลังคือดีมากเลยค่ะ มาหันห้องกันกินเขาแล้วนะคะตำบักหุ่งหมูย่างอร่อยดีแล้วก็กำลังจะเดิน เข้าไปข้างใน
แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ
ตอนนี้เราก็จะถึงแล้วนะคะไม่เหนื่อยเลยค่ะทุกคน ตึงตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึง ตอนนี้
ลานหินปุ่ม
ลานหินปุ่ม
ครึ่งทาง
เดี๋ยวเราไปลานหินปุ่มก่อน คือที่สุดท้ายที่เราต้องไปก็คือผา
ผาชูธง
ชูธง
แต่ตอนนี้มันขึ้น
ไปดูวิวตรงลานหินปุ่มกันนะคะ นี้เราก็มาถึงผาแก่งลาดแล้วนะคะ
เดี๋ยว
แต่ตอนนี้แดดออกคือร้อน เราก็จะไป
ผาชูธงก็ลง
ผาชูธงตรงนู้น ไป และแล้วเราก็เสร็จสิ้นภารกิจนะคะ การมา ภูหินล่องกล้าของเราวันนี้ เสร็จแล้วเรากำลังเดินกลับไปแล้วก็เราจะไปไหนต่อคะ
กลับภูทับเบิก
เราก็จะกลับภูทับเบิกเพื่อที่จะไปเตรียมอาหารเย็นของเราวันนี้
ไปเดินตลาดไปเดินเล่น
จะไปเดินดูของเดินดู กับข้าวที่เราจะทำกินตอนเย็นวันนี้นะคะ ไปกันเลยค่ะ อุ้ย
คนอื่นเขาจะเอามากางเขาจะเป็น
และแล้ววันนี้ทริปก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเรากลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ
นี่แบบนี้ก็ดีนี่แบบสีน้ำตาลเนี่ย ที่มีตัวนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เฮากะเรือเฮ็ดแนวกินกินละกานั่งชิวๆบรรยากาศ
แต่เสาเขาเจ้าหนึ่งสองสามสี่ หก
แล้วพรุ่งนี้เราก็จะไปทำงานต่อ
หกเสาจริงๆเธอ
เอาเป็นว่าวันนี้ไปแล้วนะคะ
นี่ต้องซื้อเสาไว้เฉยๆเหมือนเขากลางเห็นไหม
ยังไงก็ต้องฝากช่อง YouTube
อันนี้อันแบบเล็ก
มาไลฟ์กับอุทุมพรฝาก Facebook ฝากแฟนเพจ ฝาก TikTok ฝากทุกสิ่งทุกอย่าง ฝากมาลัยมาให้หนูด้วยนะคะ <laughs> ไปแล้วค่ะ
ฝากไข่เตียวสุกัญญาได้ไหมได้ค่ะ บ๊ายบาย
บายบาย